สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ เป็นจังไดน้อค่ะ ทุกคนทุกท่านเมื่อนี้พี่ ladda สิเอาของขวัญมาอวดค่ะ ของขวัญคุณผู้ชายซื้อมาให้นะคะปีใหม่กับ christmas นะคะเบิ่งแหน่เอาซื้อมาฝาก Red Hot Chili ว่าซั่นว่าซื้ออันบักพริกมาให้เมียปลูกพี่น้องเอ้ย อันนี้ อันนี้ที่บ่ค่อยร้อนเท่าใดเนาะค่ะเนาะแบบนี้ แบบนี้ก็ร้อนขึ้นมาจักหน่อย เผ็ดค่ะบ่แม่นว่าร้อนดอกเผ็ด อันนี้ก็เผ็ด อันนี้เผ็ดที่สุดในโลกว่าซั่นว่าซื้อมาให้พี่ ladda ปลูก เพิ่นว่าพี่ ladda นี่ มีเวลาว่างหลายค่ะ เพิ่นก็เลยซื้อมาให้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยอีพ่อข่อยเอ้ย เห็นข่อยมักปลูกมักฝังเพิ่นก็ซื้อมาให้เนาะจ้ะเนาะ มันบ่แม่นถูกๆเด้อจ้ะแนวนี้นะซื้อมาเบิ่งแหน่อยู่ข้างในนี่ล่ะจ้ะเมล็ดก็คือสิ เดี๋ยวพี่ ladda สิเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะนี่นะจักปลูกจั่งใดมันละมีแนวจั่งซี้แหมจ้ะจั่งซี้แหมแล้วก็มีแนวเพาะจ้ะเนาะแล้วก็เมล็ดก็สิอยู่ในนี้เนาะจ้ะเนาะเมล็ดก็คือสิอยู่ในนี้เนาะจ้ะเนาะโอ้ยเหี่ยหมดแล้วนี่นะวิธีปลูกนี่จ้ะนี่แหละค่ะของขวัญ christmas จากคุณผู้ชายว่าซั่นซื้อบักพริกมาให้เมียปลูกจะเห็นเมียกินบักพริกพะนะเออเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันขอบคุณค่ะขอบคุณคุณผู้ชายเนาะจ้ะเนาะยังว่าซื้อบักพริกมาให้เมียปลูกวันนี้แหมมีอีกค่ะบ่แม่นมีแต่บักพริกเนาะจ้ะเนาะมีอีกจ้ะเบิ่งแหน่เป็น herb ว่าซั่นว่า herb นี่ก็สิแปลว่าสมุนไพรเนาะจ้ะเนาะสิมีหยังแหน่ว่าติสิมีมิ้นท์เนาะจ้ะเนาะมิ้นท์นี่ก็คือใบสะระแหน่เนาะจ้ะเนาะมิ้นท์แล้วก็มีต้นหอม chive นะคะ มี parsley parsley นี่ก็สิเป็นอันผักชีฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเออมีพาสลีย์แล้วมีหยังอีกนี่ มีไทม์ว่าซั่นว่าไทม์เอาไปใส่กับต้มซุปไก่เกี่ยวกับไก่ทำซอสทำหยังเนาะแล้วก็มี sweet basil พะนะใบโหระพาฝรั่งพะนะโอ้ยแม่เอ้ยซื้อในเทสโก้ก็ได้ดอกอันข้างในนี่ก็สิมีเมล็ดเนาะจ้ะเนาะมีอีกอันค่ะมีมีอีกอันนะคะ ของขวัญอีกหนึ่งชิ้นนะคะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ว่าเมียมักปลูกมักฝังพะนะซื้อมาแม่พี่น้องจ้าซื้อมาต้นไม้ที่เป็นสีๆนะคะ ต้นนี้ที่ชื่อว่าต้น leech นะจ๊ะเนาะ leech ต้นนี้ก็ชื่อว่า sweet gum ว่าซั่นว่าต้นนี้ว่าต้นพายว่าซั่นพาย pine nut ว่าซั่นว่าแล้วต้นนี้นี่ชื่อว่าต้น red bush ต้นนี้ชื่อว่าต้นจูปิเตอร์เนาะจ้ะเนาะ ต้นบอนไซพี่น้องจ้า ซื้อมาให้เมียปลูก โอ้ย เป็นความคิดที่ดี เมียเมียมีเวลาหลายโพดพะนะซื้อต้นไม้มาให้ปลูกพี่น้องจ้า ก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะคะ ใครอยากเอาวิธีนี้ไปใช้นะคะ ซื้อของขวัญให้คนที่เรารักนะคะ ต้นไม้นี่จักสิตายแหล่บ่ตายแหล่พี่น้องเอ้ยจักสิปลูกจักปีจังสิได้เป็นต้นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะต้นบอนไซเนาะจ้ะ นี่แหละค่ะของขวัญปีใหม่พี่ ladda จ้ะ แล้วก็ลูกสาวก็ซื้อให้พร้อมนะจ๊ะเนาะลูกสาวซื้อ เครื่องดูดฝุ่นให้จ้ะ มาเบิ่งนะจ๊ะเด้อค่ะ มาเบิ่งค่ะว่ามีอีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ มาเลยค่ะ มาเปิดของขวัญ christmas ที่บ้านพี่ ladda กันนะคะ น้องหมาก็ได้ขนมหลายอย่างเลยค่ะ มีพี่ติ๋มมาด้วยนะคะ น้องหมาตื่นเต้นกว่าใครเลยจ้ะ ส่วนลูกสาวก็ ซื้อของขวัญให้น้องหมาที่ส่วนมากนะแม่ก็นั่งเก็บขยะค่ะ ก็ลูกสาวเห็นคุณแม่เหนื่อยนะคะ ลูกสาวก็ช่วย ทำงานหลายอย่างเนาะ แล้วก็ช่วยดูแลคุณพ่อด้วย แล้วก็ช่วยดูแลน้องหมา แล้วก็มีงานของตัวเองด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานเล็กๆ มันก็เป็นงานค่ะ อันนี้ให้ของขวัญคุณแม่นะคะ มาเปิดดูเลยค่ะ ใส่ละหมองเปิดที่นี่ ดีใจร้ายค่ะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งซื้อของขวัญให้กัน ก็ไม่ได้มีมากมายของขวัญวันเกิดก็ถ้าอยากให้ของขวัญเอาเงินมาให้พี่ ladda โลดเด้อจ้ะเด้อ แต่อันนี้มันจำเป็นของขวัญที่จำเป็นเนาะ เขียนจดหมายหาซันตาคลอสค่ะ <laughs> เครื่องดูดฝุ่นค่ะ เครื่องดูดฝุ่นเหมือนที่พี่ ladda ใช้อยู่ที่ทำงานเนาะ แต่อันนี้นะเป็นสีขาวนะคะ ดีใจเลยค่ะ เวลาทำงานบ้านเราจะได้ทำงานอย่างอื่นก็ให้เครื่องมันดูดไปนะคะ ลองใช้ดูแล้วนะคะ ใช้ดีค่ะเพื่อนๆ ส่วนของขวัญ ของคุณผู้ชายนี่ก็ ก็ซื้อของในบ้านนั่นแหละค่ะ ก็แกล้งเปิดไปอย่างนั้นแหละ ให้เขาตื่นเต้นว่าได้อะไรนะคะ นี่แหละค่ะของขวัญเล็กๆน้อยๆพี่ ladda ซื้อให้แฟนค่ะ ซื้อให้ตัวเองนั่นแหละ ก็เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เขาก็อยากจะเปิดดูนะคะ ทีนี้เปิดดูแล้วนี่แหละค่ะ เป็นถังขยะค่ะเพื่อนๆ ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ